สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของพนักทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมาลุ้นค่ะมารีวิว น่าจะเป็นธนบัตรนะคะมาจาก ป้าศรีค่ะป้าศรีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะป้าศรีนี่ส่งมาหลายหลายรอบแล้วนะคะ ก็เป็นอันที่ว่าเข้าใจกันแล้วนะคะป้าศรีก็ส่งมาอีกนะคะ ท่านใดที่ ต้องการจะส่ง ของมาขายป้านาถก็เชิญได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทำแบบป้าศรีทำ <laughs> ป้าศรี กระดาษไม่ได้แข็งค่ะ แต่เขาก็เขียนไว้ว่าเราห้ามพับ เนี่ยนะคะมาลุ้นกันว่าป้าศรีส่งอะไรมา อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปฏิทินเฉยๆค่ะ ของจะอยู่ในนี้นะคะ ค่ะมาลุ้นกันนะคะป้าศรีส่งอะไรมาให้ป้านาถป้าเหมือนกันเลยค่ะ คนอายุ น้อยเหมือนกัน นี่เลยนะคะป้าศรีส่งมา ขอแอบอ่านจดหมายก่อนนะคะ เพราะบางอย่างอาจจะเปิดเผยไม่ได้เนาะ โอเคป้านาก็จะปิด รุ่นเฉลิมพระชนมพรรษาป้านาก็จะปิด เลขที่ธนาคารนะคะ ก็จะเปิดเผยเฉพาะที่ ตรงนี้นะคะ ที่รายการของที่ส่งมาค่ะ ถึงป้านาถค่ะ ได้ส่งธนบัตรเก่าเก็บมาขายดังนี้นะคะเนี่ยค่ะ รุ่นนี้นี่นี่นี่ตามนี้ราคาตามนี้นะคะ อ่ะมาชมธนบัตรกันนะคะ ชมของจริงกัน เนี่ยค่ะ ธนบัตร พระราชินีแนวตั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตรพระราชินีเราที่เราเรียกกันว่าราชินีแนวตั้งนะคะ6รอบราชินีค่ะเนี่ยค่ะชื่อเต็มๆนะคะ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบค่ะ12 สิงหา2547ค่ะนะคะ แบงค์จะเป็นแนวตั้งจะให้ดูด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านอีกด้านหนึ่งอันนี้ด้านหน้าค่ะเพราะมีตัวเลขค่ะ มีตัวเลขระบุนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นพระราชินีองค์ยืนนะคะทรงยืน เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะและคือแปลกอะค่ะ เพราะปกติ ธนบัตรจะเป็นแนวนอนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ พอมามีแนวตั้งก็จะเป็นอะไรที่ แปลกสวยงามนะคะ รุ่นนี้เขาจะ มีสแตนมีที่ตั้งเป็นผ้าไหมนะคะ ของป้านาถมีอยู่เดี๋ยวป้านาถหยิบให้ดู ค่ะ จะเป็น ผ้าไหมแบบนี้ค่ะ ข้างในนี้จะเป็นสแตนตั้งค่ะ เป็นขาตั้งของเอาธนบัตรใส่แล้วก็ตั้งโชว์นะคะ หลายท่านคงจะจำได้และหลายท่านคงจะมีเก็บนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีของป้านาถมีซองนี้อยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวป้าศรีส่งนี้มาก็พอดีได้เข้าชุดกันพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชุด ค่ะ6รอบราชินีนะคะ แล้วมาดูธนบัตรอื่นต่อกัน โชว์ให้เห็นสวยๆเลยดีกว่า นะเนี่ยค่ะธนบัตรนะคะส่วนมากที่ป้านาบอกว่าไม่รับนะคะ ส่วนมากคนถามป้านามาว่ารับธนบัตรไหมส่วนมากที่ท่านส่งมาให้ป้านาดูคือธนบัตรที่มีรอยพับ ท่านเก็บจาก หมุนเวียนนะคะ เก็บจากสตังทอนนะคะ อันนั้น รับมาก็ขายไม่ได้ เพราะนักสะสมเขาไม่นิยมสะสม ธนบัตรที่มีรอยพับ เพราะเขาจะขาดนะคะใช้ไปไม่นานเก็บไว้ไม่นานเดี๋ยวก็จะขาดชำรุดเสียหายนะคะเขาจึงไม่นิยมค่ะเขาส่วนมากก็จะนิยมแบบ อันนี้คือ เป็นธนบัตรที่ เก่าเก็บค่ะ เป็นรอยนี่คือรอยความเก่าค่ะ เก่าคือเขาเก็บไม่มีรอยพับนะคะ แต่เป็นเก่าเก็บค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น 11 นะคะ แบงค์10รุ่น 11 แบงค์ร้อยรุ่น 11 นะคะ 5 บาทค่ะ 5 บาทรุ่น 11 นะคะ ถ้า 20 บาทรุ่น 11 ก็จะเป็นเรือ นคราชนะคะ 10 บาทรุ่น 11 และ จะมี แบงค์500 รุ่น 11 จะเป็นแบงค์500 รุ่นแรกคือพระปรางสามยอดจำได้เนาะนึกออกกันใช่ไหมคะ พระปรางสามยอดจะเป็น ธนบัตรแบงค์500 แบงค์แรกในรัชกาลที่ 9 ค่ะ จะเป็นแบบ 11 นะคะ ส่วน อันนี้จะเป็น 12 เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น 12 รุ่น 12 เขาจะมี 3 ใบเท่านี้นะคะ รุ่น 12 จะมีเพียง3ชนิดราคาคือ 10 บาท 20 บาท และ 100 บาท 100 ช้างแดงอะค่ะ รุ่นนี้เขาจะเรียกรุ่นมหาราชค่ะ รุ่น 12 นี่นะคะ จะเป็นรุ่นมหาราชคือที่ประทับอยู่ด้านหลังอะนะคะ จะเป็นมหาราช อย่างแบงค์ร้อยนี่ก็จะเป็นพระนเรศวรมหาราชนะคะ แบงค์10 แบงค์20เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบงค์20นะคะ เขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เนี่ย แบงค์ร้อยก็จะเขียนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แบงค์10มีเขียนไหม แบงค์10ไม่มีเขียนค่ะ แต่ก็เป็นมหาราชทั้งหมดเลย พระปิยมหาราชค่ะ ไม่มีเขียนนะคะ แต่เราก็รู้กันนะคะ พระปิยมหาราช พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ธนบัตรรุ่น 12 นี่จะอัญเชิญ พระมหากษัตริย์ที่ได้รับ มหาราชค่ะ นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่3ชนิดราคานะคะคือ10บาท20บาทและ100บาทค่ะรุ่น12นะคะมหาราชค่ะรุ่นมหาราชนะคะแบบ12แบบ11แบบ12อ่ะแล้วมาอันนี้ นี่คือแบบ9มีแบงค์ร้อยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ชนิด ราคา1บาทแบบที่9แบบที่9นี่จะเป็นแบบแรกของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ เป็นแบบแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะแบบ9จะมีทั้งหมดด้วยกัน4ชนิดราคาค่ะ5ชนิดราคาค่ะขออภัยนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด5ชนิดราคาค่ะ1บาท5บาท10บาท100บาท20บาทและ100บาทที่เราเรียกกันว่ารุ่นโทมัสนะคะคือโทมัสนี่หมายถึงโรงพิมพ์นะคะโรงพิมพ์ธนบัตรนะคะชื่อโทมัสเลลารูค่ะชื่อบริษัท โรงพิมพ์ธนบัตรค่ะที่เขาพิมพ์ให้เราอะนะคะ เราจะเรียกกันว่าแบงค์โทมัสค่ะ แบบที่9นะคะแบบที่9รุ่นแรกถ้ารุ่นแรกจริงๆของแบบที่9นะคะจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะรุ่น1นะคะทั้งหมดจะมีด้วยกัน5รุ่นค่ะแต่แบงค์ร้อยจะมี4รุ่นเพราะแบงค์ร้อยจะไม่มีตัวแดงค่ะแบงค์ร้อยจะมี4รุ่นแบงค์1บาท5บาท10บาท20บาทจะมี5รุ่นค่ะ จะเป็นแบบแรกของรัชกาลที่9ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่9ทรงประทับอยู่หน้าธนบัตรค่ะ เดี๋ยวป้านาถ รีวิวเสร็จนะคะจบรีวิวเดี๋ยวป้านาถก็โอนตังให้ป้าศรีนะคะขอบคุณป้าศรีมากเลยนะคะที่ไว้วางใจส่งมาขายให้ป้านาถป้าศรีส่งมาหลายครั้งแล้วค่ะส่งมาหลายครั้งแล้วรุ่นนี้ก็จะขาด20 บาทและ500 บาทนะคะรุ่น12ค่ะจะมีทั้งหมด5ชนิดราคาเหมือนกันนะคะมี5บาท10บาท20บาทและ500บาทค่ะ100และ500นะคะขาด20อนันตนาคราชและแบงค์500พระปรางค่ะก็ครบชุดนะคะค่ะป้านาถขอบคุณป้าศรีมากเลยนะคะที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถนะคะเนี่ยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะส่งเหรียญหรือธนบัตรมาขายป้านาถนะคะให้ add ไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะไลน์ป้านาถคือ 0626272555 นะคะเพิ่มไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนแล้วส่งรูปมาให้ดูนะคะตกลงราคาส่งของมาให้ป้านาถของถึงแบบนี้ป้านาถเช็คของป้านาถโอนตังให้นะคะตามนี้นะคะขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ